เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
แปดนาฬิกาสิบนาทีทั่วโลกติดโควิดกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านรายอเมริกาอินเดียบราซิลตัวเลขยังสูงขณะไทยพบผู้ติดเชื้อสะสม ห้าจุดห้า หมื่นราย แปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีกระทรวงการต่างประเทศย้ำอินเดียบินเข้าไทยสิบเจ็ดเมษายนมาตามเงื่อนไขปกติไม่ใช่กลุ่มเช่าเหมาลำที่สื่อไทยแปลข่าวผิด แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศของธนาคารกสิกรไทยดอลลาร์สหรัฐรับซื้อ สามสิบบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ขายออก สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ยูโรอยู่ที่ระดับ สามสิบเจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อยูโรปอนด์อยู่ที่ สี่สิบสามบาทห้าสิบสาม สตางค์ต่อปอนด์ ล่าสุด แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีลำปางสั่งเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือแล้วหลังสามอำเภอถูกพายุฤดูร้อนพัดกว่า หกสิบ หลังพร้อมเตือนประชาชนเฝ้าระวังเกิดซ้ำ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup